Dreamsa Mr.J.
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะครับมีสมิธเจหรือว่าดีมซ่ากันนั่นเองนะฮะในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม Impostor Roblox กันอีกแล้วนะฮะโอเคเราจะมาโหวต map โหวต map มาเราจะมาดูกันว่าใครเป็นฆาตกรไม่ได้เป็นนะเว้ยเปิดประตูไม่ได้อะทำไมเปิดประตูไม่ได้วะ ห้องเนี้ยอีกแล้ว ฉันเปิดประตูตรงนี้ไม่ได้ อ๋อเปิดได้ละ ซูมออกซูมออกซูมออก สีเขียวสีเขียวสีเขียว เออเสร็จแล้ว โอเค เจอศพ โอ้พระเจ้าฉันเจอศพ ฉันเห็นฉันรู้ เจอศพ blue หรอ blue ก็ได้อะลอง blue blue ใครวะ blue ฉันนี่หว่าฉันไม่ใช่ blue green green I see green ไม่ I see กลออีหนอ green กิเยี่ยมมากกิเยี่ยมมากิเยี่ยมมาสตรอเบอรี่ green แน่นอน green green ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกนี้ สมน้ำหน้าพวกแกโดน green ฆ่าแน่ จะไปช่วยพวกแกทำ quest ฉันจะไปดู green แกแน่ๆต้องเป็นแกแน่ๆ โอ๊ยทำภารกิจอ่ะโอ๊ยทำภารกิจเนาะโอ๊ยภารกิจยังไม่เสร็จเหรอฮะทำแป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอฮะวิญญาณตามติดวิญญาณตามติด อุ๊ย อุ๊ย นั่นไง green น่ะใช่ไหมใครวะ ทำไมไม่เขียนนั่นไง เธอสีขาว green green อีก green เมื่อกี้มันโหวตฉันออกนั่นไงอี green มันโหวตตัวเองนะเฮ้ยมันรู้ ว่าคนสีม่วงมันเป็นคนกดเองทำไมมันไม่โหวต วะโอ๊ยวีวันฉันน่าจะรู้ฉันน่าจะรู้ อี green มันโหวตฉันทำไมอะ เมื่อกี้มันบอกว่า white กับ red ใช่ไหม แล้วมันก็บอกว่าวีวันมันชนะฉันน่าจะรู้ไม่ใช่ green หรอ oh my god คุณหลอกดาวอ่ะ คุณหลอกครั้งใหญ่เลยอ่ะอะไรด่านอะไรด่านนี้เหรออ่ะด่านนี้ก็ได้ไม่ได้เป็ดอีกแล้วโอ้ย yellow เธอไม่ใช่แน่ๆล่ะ กดยังไงวะสตาร์สิ yellow ฉันจะเสร็จแล้วนะเธอมาก่อนฉันตั้งนานนะ โอ๊ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ๊ยไฟดับ ไฟดับทำยังไงตรงนี้ทำยังไง อีนี่ อีสีม่วง สีม่วง ไม่ใช่ yellow อีสีม่วง อีสีม่วงดูมันดูมันดูมันพูด yellow เอ้ย yellow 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 เป็นเพื่อนฉันเขาตามมา oh my god สงสารสีเนี้ย เนี่ยสงสารสีส้มเอ้ยสี เหลืองอะแล้วมันเหลือกันแค่เนี้ยฆาตกรชนะแน่เลยอะเนี่ย นะ yellow กับสีแดงมันวิ่งมาพร้อมกันเลยนี่นา yellow กับสีแดง yellow กับ yellow yellow ก็คือถ้าเกิดมันฆ่าฉันนะมันก็คือฆ่าสองตัวรวดเลยอะเพราะมันมีฆาตกรสองคนแล้วก็มีฉันกับ yellow อีกสองคนอ่ะอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ตาไหนตาไหน อ๋อไหนไหนไหน เริ่มละ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเลย อะไรอ่ะ สองตัวไหมสองตัวไหม โอ๊ยภารกิจเสร็จแล้ว
Run.
กด F สิกด F อี มันจะวิ่งไปบ้าน มันจะวิ่งไปบ้าน โอ๊ยชนะ คนมันออกอ่ะหรือยังไงอ่ะ เอ้ยเกือบแล้วไงทำไมอีเมื่อกี้มันไม่กด report อะฮะทำไมมันไม่กด report ถ้ามันกด report มันก็รอดแล้วอะมันก็รู้แล้วว่าเป็นใครอะ <laughs> ไปทำภารกิจก่อนเด้อ ทำภารกิจก่อนเด้อ อึ๊บเอาเลยขึ้นสิ อึ๊บ ไม่ทายเหรอ ทำยังไงอะ เอา ไฟดับ ดูกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด อุ้ยไฟดับอะมองไม่เห็นเลยเลยอะ โอ๊ยมีคนพบศพ I'm stay with white นะ Black มันโหวตไวมากเลยนะ ฉันว่า Black อะ เมื่อกี้มันโหวตเลยอะมันโหวตไวมากอะ เฮ้ยหรือ Black ไม่ใช่อะมันโหวต red อะ สงสัย Black กับ red อะใช่ไหม เปิดมาห้องนี้ เจอศพ เจอศพ แล้วอีสีเขียวมันเปิดมาเห็นฉันพอดีอะฉันไม่ได้ทำ โอ๊ย อีนั่นมันเฉลยแล้วอะ คือมันชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> เออนี่ไงได้แล้วถ้าเมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะ โอ๊ยไฟประตูปิด <laughs> นึกว่าประตูหนีบหน้า ประตูหนีบหน้าเหรอ ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว โอ๊ยว่าแล้วทำไมมันตามมาแปลกๆหันไปโอ๊ย ฉันโพสต์ไปแล้วนะใน YouTube อะ โพสต์ไปแล้วนะ ทำไมเธอไม่ทำเธอเดินมาแล้วเธอไม่ทำอ่ะ เธอเดินมาแล้วเธอไม่ทำอ่ะ เขาเดินมาตรงเลยนะแล้วเขาก็เดินไปตรงนู้นคืออะไรฮะน้องพูดมาเดี๋ยวนี้นะ นี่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  เฮ้ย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  เฮ้ย คนนั้นเขาโดนฆ่าหรือเปล่า โอ๊ย ทำไมเธอไม่ทำ โอ้ my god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  ทำไมมันหวาดเสียวอย่างนี้วะ ห้องนี้ห้องนี้ก็มีห้องนี้ก็มี เอ๊ะสีดำ ทำไมยืนนิ่งจ๊ะ ภารกิจของฉันยังเหลือตรงไหนอีกอะ ด้านบนใช่ไหม เอา O ไว้ O เอา X ไว้ X O O O นี่อะไรอะ O X A อะ ใครพูดมาเดี๋ยวนี้ มีคนออกอีกแล้วว่าทำไมเธอออกกันบ่อยจังเลยฮึ Black หรอ ชัวร์มา อ่ะ Black อ่ะฉันเชื่อเขาอ่ะ เชื่อน้อง แล้วมีคนบอกว่า Red Red เขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอโอเค Black ถูกแล้วนะฮะ Black ถูกแล้วสีชมพูอะระวังไว้เลย อ้าวห้องนี้ไม่มีนี่หว่าใช่ไหม ประตูหนีบประตูหนีบประตูหนีบ ไม่ใช่ละชมพูตาย เฮ้ย เขียวอะเขียวอะเขียวอะ ฆ่าต่อหน้า ใช่ไหมใช่ไหมพูดมาเลยเขียวใช่ไหม เออเขียว อย่า เราวินไว้เหลือกันอยู่2คน <laughs> มาอุ้ยคอมฉันจะเต็มแล้วว่าโอ้ my god จะแคสไม่ได้แล้วต้องไปตัดคลิปก่อนไม่งั้นคอมเต็ม ไม่ได้เป็นอีกแล้วอะ โอ๊ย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  โอ๊ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา สีเขียวอะสีเขียวอะสีเขียวอะ ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิใครก็ได้ไปเป็นเพื่อนหน่อยกด E ห้องนี้ไม่มีปะ ห้องนี้ไม่มี โอ๊ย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  อย่าเด้ออย่าเด้อสีเขียวเด้อ
เอ๊ะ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  hack map แป๊บ
hack map
อ๋ออ๋ออ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กด กด
กดสิวะ อ้า
แล้ว ต้องแข่งกับประตูเหรอนี่ตรงนี้ก็ทางตันน่ะมันโอ้ยมันต้องผ่านประตูอย่างเดียว โถเอ้ย แล้วฉันมัวแต่อยู่ในเนี้ยเดี๋ยวก็มีคนสงสัยกันพอดีอะ ภารกิจอยู่ตรงไหนภารกิจอยู่ตรงไหน นี่ไง มีคนเจอศพอีกแล้วจะทำภารกิจไม่เสร็จเลย เฮ้ย เฮ้ย น้อง
ใคร
พูดมาเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย ทำไมฉันไม่โหวตบราวถ้าโหวตบราวบราวก็ออกแล้ววะโอ้ my god ประเด็นคือฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะนึกออกไหม ระวังบราวกับสีส้มโอเคระวังบราวกับสีส้มระวังสีน้ำตาลกับสีส้ม สีน้ำตาลกับสีส้ม สีน้ำตาลกับสีส้ม สีน้ำตาลกับสีส้มเธอถ้าไม่เธอไม่ออกมันฆ่าเธอนะ แล้วมาย่ออะไรกันตรงนี้ ฉันไปกด report ไปกด report ดีกว่า ไฟดับ ไฟดับมันกด report ตรงไหนมันกด report ตรงไหนมันกด report ตรงไหน ไปได้ห้องนี้เหรอโอ้ไปทำภารกิจก่อนหรือไปเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟก่อน มืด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 มาก จริงๆมันทำเป็นเกมสยองขวัญก็ได้นะเนี่ย สีชมพูไปด้วย โอเคมีคนไปเปิดไฟแล้ว โอ๊ย นั่นไง สีเหลืองใช่ไหมบราวกับสีเหลืองแต่ฉันโหวตสีเหลืองอะถูกแล้ว จริงๆฉันน่าจะโหวตบราวด้วยอะสีน้ำตาลอะโอ๊ย ไม่งั้นก็โดนออกไปแล้วว่าสีน้ำตาลอะโอ๊ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อนๆของเพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะฮะกดติดตามนี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะฮะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวฉันจะลองเล่น map นี้กับเพื่อนๆดูนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเล่นได้มากสุดกี่คนนะฮะจะลองโพสต์ลงไปใน YouTube นะฮะแล้วก็เชิญให้คนเข้ามาเล่นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะในแมปนี้นะฮะ โอเค คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย